สวัสดีครับแฟนๆ TheGhoster ทุกท่าน วันนี้ผมมีเรื่องราวหลอนๆ จากแดนอาทิตย์อุทัยมาฝากกันอีกแล้วครับ เป็นเรื่องของภูตผีปีศาจหรือโยไคที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆ แค่ได้ยินชื่อก็ได้ความหลอนมาครึ่งหนึ่งแล้วครับ นั่นก็คือโรอิคูบัน หรือที่เราคุ้นเคยกันในชื่อ ผีสาวคอยาวนั่นเองครับ หลายคนอาจจะเคยเห็นภาพโรอิคูบันตามอนิเมะหรือมังงะมาบ้างแล้วใช่ไหมครับ แต่เชื่อเถอะว่าเรื่องราวเบื้องหลังความหลอนของเธอเนี่ยมันมีอะไรมากกว่าที่คนเห็นเยอะเลยครับ เตรียมตัวขนลุกไปพร้อมกันได้เลย โรอิคูบันเนี่ยโดยปกติแล้วจะปรากฏตัวในร่างของหญิงสาวชาวบ้านธรรมดาธรรมดาครับ บางครั้งก็เป็นผู้หญิงสวยงาม ดูน่ารัก น่าเอ็นดู สวมชุดกิโมโนเรียบร้อย ไม่ได้ดูน่ากลัวอะไรเลยในตอนกลางวันครับ พวกเธอใช้ชีวิตปกติ กินดื่ม พูดคุย เหมือนมนุษย์ทั่วไป จนบางทีก็ไม่มีใครรู้เลยว่า ผู้หญิงที่ยืนอยู่ตรงหน้าคือโรอิคูบัน แต่ความสยองขวัญของโรอิคูบันจะเริ่มต้นคือเมื่อตกกลางคืนครับ พอดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าและความมืดเข้าปกคลุม ร่างกายของโรอิคูบันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่น่าสะพรึงกลัวครับ คอของพวกเธอจะยืดยาวออกไปได้ยาวมากๆ ยาวเหมือนงูเลื้อยออกจากร่างเลยทีเดียวครับ บางครั้งก็ยาวจนทะลุหลังคาบ้าน หรือยืดไปไกลแสนไกลเท่าที่พวกเธอต้องการครับ หัวของโรอิคูบันจะยังคงยึดติดอยู่กับลำตัวด้วยคอที่ยาวเหยียดนี่แหละครับ ไม่ได้ขาดออกจากกันเหมือนผีบางชนิด แต่ที่น่ากลัวคือ หัวของพวกเธอสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระ ในขณะที่ตัวยังคงนอนอยู่บนเตียงครับ พฤติกรรมของโรอิคูบันก็มีหลากหลายครับ ขึ้นอยู่กับว่าเรื่องเล่านั้นมาจากตำนานไหน หรือโรอิคูบันตัวนั้นมีเจตนาอย่างไร โรอิคูบันส่วนใหญ่จะไม่ได้มีพิษภัยถึงขนาดฆ่าคนครับ พวกเธอจะใช้คอที่ยืดยาวออกไป สอดส่องตามหน้าต่างบ้านคนอื่น เพื่อดูว่าใครทำอะไรอยู่ หรือบางทีก็แค่แอบส่งเสียงแปลกๆ ให้คนในบ้านตกใจเล่น เช่น เสียงหัวเราะแผ่วๆ เสียงกระซิบ หรือการเขย่าต้นไม้หน้าต่างเบาๆ ให้คนรู้สึกว่ามีอะไรอยู่ข้างนอก บางครั้งก็แค่แอบดื่มน้ำมันจากตะเกียง หรือเลียเศษอาหารที่เหลืออยู่บนโต๊ะครับ คือเป็นพฤติกรรมที่เน้นการสร้างความหวาดผวามากกว่าการทำร้ายร่างกายจริง ๆ ครับ พอฟ้าสาง คอของพวกเธอก็จะหดกลับเข้ามาเป็นปกติ และใช้ชีวิตเหมือนมนุษย์ทั่วไป ราวกับว่าเมื่อคืนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับ แต่โรอิคูบันบางตำนานก็มีพฤติกรรมที่น่ากลัวกว่านั้นครับ พวกเธออาจจะไม่ใช่แค่ผีขี้แกล้ง แต่เป็นปีศาจที่แฝงตัวมาในร่างมนุษย์ เพื่อหลอกล่อเหยื่อครับ โรอิคูบันประเภทนี้อาจจะใช้คอที่ยืดยาวไปดูดเลือดจากสัตว์เลี้ยง หรือบางครั้งก็ดูดพลังชีวิตจากมนุษย์ที่กำลังหลับไหลครับ หรือใช้คอที่ยาวๆนั้น พันรอบคอของเหยื่อจนหายใจไม่ออก และเสียชีวิตไปเลยก็มีครับ อันนี้จะมีความรุนแรงและน่ากลัวมากกว่าแบบแรกเยอะเลยครับ ที่มาของการกลายเป็นโรอิคูบันก็มีหลายแบบครับ ตำนานที่แพร่หลายที่สุดคือ คนที่กลายเป็นโรอิคูบันนั้น เป็นผู้ที่เคยทำความผิด หรือทำกรรมชั่วเอาไว้ในอดีตครับ เช่น เคยนอกใจสามีหรือภรรยา เคยทำผิดศีลธรรมอย่างร้ายแรง และความผิดนั้นทำให้พวกเขาถูกสาปแช่ง ให้ต้องกลายเป็นโรอิคูบัน เพื่อชดใช้กรรมที่ตนเองได้ก่อไว้ครับ พอเป็นโรอิคูบันก็ต้องทนทุกข์ทรมานกับการที่คอยืดออกไปได้เอง และต้องใช้ชีวิตในยามค่ำคืนที่ไม่เหมือนใคร บางตำนานก็เล่าว่าโรอิคูบันไม่ได้เป็นมนุษย์ที่ถูกสาปแต่เป็นโยไคหรือปีศาจที่สามารถแปลงกายเป็นมนุษย์ได้ครับ พวกมันปลอมตัวมาเพื่อหลอกล่อผู้คน หรือเข้ามาปะปนในสังคมมนุษย์ เพื่อจุดประสงค์บางอย่าง เช่น เพื่อหาเหยื่อหรือเพื่อก่อกวน บางครั้งก็เป็นคำสาปที่ส่งต่อกันมาในตระกูลครับ ถ้าบรรพบุรุษคนใดเคยเป็นโรอิคูบัน ลูกหลานก็อาจจะได้รับผลกระทบ และมีโอกาสกลายเป็นโรอิคูบันได้เช่นกัน มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับโรอิคูบันมากมายเลยครับ หนึ่งในเรื่องที่โด่งดังคือ เรื่องของชายหนุ่มที่แต่งงานกับหญิงสาวที่เขาไม่รู้ว่าเป็นโรอิคูบันครับ เรื่องมีอยู่ว่ามีชายหนุ่มคนหนึ่งออกเดินทางไปค้าขายต่างเมือง และได้พบกับหญิงสาวที่งดงามคนหนึ่ง เขาหลงรักเธอตั้งแต่แรกเห็น และตัดสินใจแต่งงานกับเธอ ทั้งคู่ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขครับ จนกระทั่งคืนหนึ่ง ชายหนุ่มตื่นขึ้นมากลางดึกครับ เขาได้ยินเสียงแปลกๆ มาจากภรรยาที่นอนอยู่ข้างๆ พอมองไปที่เตียง เขาก็ต้องตกใจสุดขีด เพราะภรรยาของเขากำลังนอนหลับอยู่ แต่คอของเธอกลับยืดยาวออกไปนอกหน้าต่างห้อง และเขาก็เห็นหัวของเธอเลื้อยออกไปในความมืด ชายหนุ่มตกใจมากครับ แต่ก็พยายามควบคุมสติ เขารู้ทันทีว่าภรรยาของเขาคือโรอิคูบัน ด้วยความตกใจและหวาดกลัว เขาตัดสินใจที่จะหนีไปจากภรรยาในคืนนั้นทันที เขาพยายามวิ่งหนีให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ก็ยังคงได้ยินเสียงหัวเราะเยาะคิกคัก และความรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังตามหลังมาติดๆ สุดท้ายแล้วชายหนุ่มก็หนีรอดมาได้ครับ แต่ความหวาดกลัวจากภาพที่เขาเห็นในคืนนั้น ก็ยังคงหลอกหลอนเขาไปตลอดชีวิต อีกเรื่องเล่าหนึ่งก็คือเรื่องของโรอิคูบันที่ไม่รู้ตัวว่าตัวเองเป็นผีครับ เรื่องมีอยู่ว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตปกติ เธอไม่เคยรู้เลยว่าตัวเองคือโรอิคูบัน ทุกคืนที่เธอหลับ คอของเธอก็จะยืดออกไปเองโดยอัตโนมัติ และหัวของเธอก็จะออกไปหาอาหาร หรือไปสอดส่องตามบ้านคนอื่น แต่พอตื่นขึ้นมาเธอก็จำอะไรไม่ได้เลย จนกระทั่งวันหนึ่ง สามีของเธอสังเกตเห็นความผิดปกติ เขาสังเกตว่าภรรยาดูเหนื่อยล้าในตอนเช้า และบางครั้งก็มีคราบแปลกๆติดอยู่ตามคอของเธอ เขาจึงแกล้งทำเป็นนอนหลับเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้น และเขาก็ต้องช็อกเมื่อเห็นคอของภรรยายืดออกไปในตอนกลางคืน สามีตกใจมากครับ แต่ก็ตัดสินใจที่จะไม่บอกภรรยาตรงๆ เพราะกลัวว่าเธอจะรับความจริงไม่ได้ เขาจึงตัดสินใจที่จะหาทางช่วยเหลือภรรยาของเขาให้กลับมาเป็นปกติให้ได้ ตำนานของโรอิคูบันยังคงเป็นที่เล่าขานกันมาจนถึงปัจจุบันนี้ครับ เรายังคงเห็นภาพของโรอิคูบันปรากฏอยู่ในวัฒนธรรมสมัยนิยมของญี่ปุ่น ทั้งในอนิเมะ มังงะ วิดีโอเกม หรือแม้แต่ในภาพยนตร์สยองขวัญ ความน่ากลัวของโรอิคูบันไม่ได้อยู่ที่การปรากฏตัวที่น่าตกใจอย่างเดียวครับ แต่มันอยู่ที่ความผิดปกติของร่างกายที่เราไม่สามารถจินตนาการได้ว่ามันจะเกิดขึ้นจริงได้อย่างไร การที่คอสามารถยืดยาวได้เอง และหัวสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระ ในขณะที่ตัวยังคงอยู่กับที่ มันสร้างความรู้สึกที่ผิดธรรมชาติและน่าขลุนเป็นอย่างมาก โรอิคูบันเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ดีของโยไคที่สะท้อนให้เห็นถึงความกลัวและความเชื่อของผู้คนในอดีตครับ บางทีมันอาจจะเป็นเรื่องที่ใช้สอนผู้คนให้ระวังภัยจากคนที่เราไม่รู้จักดีพอ หรือเตือนให้ระวังการกระทำของตัวเองที่จะนำไปสู่ผลกรรมที่ไม่คาดคิด เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเรื่องราวของโรอิคูบัน ผีสาวคอยาวสุดหลอนจากญี่ปุ่น หลอนพอจะทำให้คุณมองคอตัวเองแปลกๆในคืนนี้หรือเปล่าครับ หวังว่าเรื่องราวนี้จะทำให้คุณรู้สึกขนลุก และได้เห็นอีกหนึ่งแง่มุมของตำนานผีญี่ปุ่นนะครับ ความน่ากลัวของโรอิคูบัน มันอยู่ที่ความเหนือจริงครับ การที่ร่างกายสามารถยืดหดได้เองแบบนั้น มันยากที่จะจินตนาการ และนั่นแหละครับ คือสิ่งที่ทำให้เรากลัว ถ้าใครมีประสบการณ์แปลกๆ หรือเรื่องเล่าเกี่ยวกับผีคอยาว หรือโยไคอื่นๆ ก็อย่าลืมมาแบ่งปันกันในคอมเมนต์นะครับ ผมรออ่านอยู่เสมอ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่อง TheGhoster ของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในเรื่องหลอนตอนหน้ากับ TheGhoster สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนๆ The Ghoster ทุกคน วันนี้ผมจะพาทุกท่านข้ามน้ำข้ามทะเลไปสัมผัสความหลอนแบบฉบับญี่ปุ่นกันบ้างครับ เรื่องราวที่เราจะมาเล่าสู่กันฟังวันนี้ เป็นเรื่องของตุ๊กตาที่มีชื่อว่าโอคิคุ ตุ๊กตาที่ไม่ได้มีแค่หน้าตาน่ารักตามสไตล์ญี่ปุ่นโบราณ แต่ยังมีความลับและความน่าสะพรึงกลัวซ่อนอยู่เบื้องหลังครับ ที่สำคัญคือ เรื่องราวของโอคิคุเนี่ยมันไม่ได้จบลงแค่ในอดีต แต่ยังคงเป็นปริศนาที่หลายคนสงสัยใคร่รู้มาจนถึงปัจจุบันนี้เลยครับ เรื่องราวของโอคิคุเริ่มต้นขึ้นในปีคศ 1918 หรือประมาณพศ 2461 ในยุคไทโชของญี่ปุ่นครับ ในตอนนั้นมีเด็กชายคนหนึ่ง ชื่อว่าเอคิจิซูซูกิ เขาได้เดินทางไปร่วมงานแสดงสินค้าที่เมืองซัปโปโร บนเกาะฮอกไกโดครับ ในระหว่างที่เดินเล่นอยู่ในงาน เอคิจิก็ไปสะดุดตากับตุ๊กตาตัวหนึ่งครับ ตุ๊กตาตัวนี้เป็นตุ๊กตาญี่ปุ่นโบราณ สวมชุดกิโมโนสีแดงสดใส ดวงตากลมโตสีดำขลับ และมีผมสั้นๆประบ่า เอคิจิรู้สึกถูกชะตากับตุ๊กตาตัวนี้มากๆครับ เขาตัดสินใจซื้อมันกลับไปเป็นของขวัญให้น้องสาวคนเล็กของเขาที่ชื่อว่าโอคิคุนั่นเองครับ น้องสาวโอคิคุดีใจมากๆ ที่ได้รับตุ๊กตาตัวนี้ เธอรักและทนุถนอมมันเหมือนเป็นเพื่อนแท้เลยครับ ไปไหนมาไหนก็จะอุ้มตุ๊กตาไปด้วย เล่นด้วยกันทุกวัน และตั้งชื่อให้ตุ๊กตาตัวนี้ว่าโอคิคุตามชื่อของเธอเองครับ เรียกได้ว่าตุ๊กตาตัวนี้เป็นเพื่อนคลายเหงา และเป็นเหมือนสมาชิกคนหนึ่งในครอบครัวซูซูกิเลยก็ว่าได้ครับ แต่แล้วเรื่องเศร้าก็เกิดขึ้นครับ ในปีถัดมาหรือปีคศ 1919 น้องสาวโอคิคุเสียชีวิตลงอย่างกระทันหันด้วยโรคไข้หวัดใหญ่ ในวัยเพียงแค่ 3 ขวบเท่านั้นครับ การจากไปของโอคิคุสร้างความโศกเศร้าให้กับครอบครัวซูซูกิเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเอคิจิผู้เป็นพี่ชายที่รู้สึกเสียใจที่น้องสาวจากไปในวัยที่ยังน้อยมากๆ หลังจากที่โอคิคุเสียชีวิต ครอบครัวซูซูกิก็ได้นำตุ๊กตาตัวโปรดของเธอ ซึ่งก็คือตุ๊กตาที่ชื่อโอคิคุ ไปวางไว้บนหิ้งบูชาในบ้าน เพื่อเป็นอนุสรณ์ถึงลูกสาวที่จากไปครับ พวกเขาหวังว่าการมีตุ๊กตาตัวนี้อยู่ จะช่วยให้พวกเขาคลายความคิดถึงลูกสาวได้บ้าง แต่แล้วสิ่งที่น่าเหลือเชื่อ และเป็นจุดเริ่มต้นของตำนานความสยองก็เริ่มขึ้นครับ หลังจากที่ตุ๊กตาโอคิคุถูกวางไว้บนหิ้งบูชาได้ไม่นาน ครอบครัวซูซูกิก็เริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติครับ ผมของตุ๊กตาโอคิคุที่เคยสั้นประบ่ากลับเริ่มยาวขึ้นเรื่อยๆ ยาวขึ้น ยาวขึ้น จนกระทั่งยาวสลวยลงมาถึงเข่าของตุ๊กตาเลยครับ แน่นอนว่าในตอนแรกครอบครัวซูซูกิก็ตกใจและงุนงงกับสิ่งที่เกิดขึ้น พวกเขาไม่เข้าใจว่าทำไมผมของตุ๊กตาถึงยาวขึ้นได้เอง ทั้งๆที่ไม่มีใครไปตัดหรือต่อเติมมันเลย พวกเขาพยายามหาเหตุผลต่างๆ นานามาอธิบายปรากฏการณ์นี้ แต่ก็ไม่มีคำอธิบายใดที่สมเหตุสมผลเลยครับ ข่าวลือเรื่องตุ๊กตาผมยาวเริ่มแพร่กระจายไปทั่วเมือง ผู้คนต่างพากันมาดูตุ๊กตาโอคิคุที่บ้านของครอบครัวซูซูกิ บ้างก็ว่าเป็นปาฏิหาริย์ บ้างก็ว่าเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติ หรือบางคนก็เชื่อว่าวิญญาณของน้องสาวโอคิคุสิงสถิตอยู่ในตุ๊กตาตัวนี้ และผมที่ยาวขึ้นนั้นเป็นสัญลักษณ์ของการเติบโตของวิญญาณ ในปีคศ 1938 ครอบครัวซูซูกิตัดสินใจย้ายจากฮอกไกโดไปยังเกาะคาราฟุโตะ ซาคาลินในปัจจุบันครับ ซึ่งในขณะนั้นยังเป็นส่วนหนึ่งของญี่ปุ่นครับ ก่อนที่จะย้ายไป พวกเขาตัดสินใจที่จะนำตุ๊กตาโอคิคุไปฝากไว้ที่วัดมันเนนจิ ในเมืองอิวะมิซาวา จังหวัดฮอกไกโดครับ ครอบครัวซูซูกิเชื่อว่าวัดเป็นสถานที่ที่เหมาะสมที่สุดสำหรับตุ๊กตาโอคิคุ เพราะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และน่าจะช่วยดูแลตุ๊กตาตัวนี้ได้เป็นอย่างดี พวกเขาได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับตุ๊กตาผมยาวให้กับเจ้าอาวาสของวัดฟัง และขอให้ทางวัดช่วยเก็บรักษาตุ๊กตาโอคิคุไว้ และนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ตุ๊กตาโอคิคุก็ได้อยู่ที่วัดมันเนนจิจนถึงปัจจุบันนี้ครับ ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา ตุ๊กตาโอคิคุยังคงเป็นที่สนใจของผู้คนมากมายครับ ผู้คนจากทั่วสารทิศต่างเดินทางมาที่วัดมันเนนจิ เพื่อชมตุ๊กตาผมยาวด้วยตาของตัวเอง และสิ่งที่น่าอัศจรรย์ก็คือ ผมของตุ๊กตาโอคิคุยังคงงอกยาวขึ้นเรื่อยๆ จริง ๆ ครับ ทางวัดได้ทำการตัดผมของตุ๊กตาโอคิคุเป็นประจำทุกปี แต่ไม่นานผมของมันก็จะงอกกลับมาอีกครั้งอย่างน่าประหลาดใจครับ ความยาวของผมในปัจจุบันนั้น ยาวสลวยลงมาถึงเอวของตุ๊กตาแล้วครับ แน่นอนว่ามีหลายทฤษฎีพยายามอธิบายปรากฏการณ์นี้ครับ บางคนเชื่อว่าเป็นเพราะวิญญาณของน้องสาวโอคิคุยังคงสิงสถิตอยู่ในตุ๊กตา และผมที่ยาวขึ้นนั้นเป็นเหมือนการเติบโตตามธรรมชาติของเด็กหญิงที่จากไป บางคนก็พยายามหาคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ครับ มีการนำเส้นผมของตุ๊กตาโอคิคุไปตรวจสอบ แต่ผลการตรวจสอบก็พบว่าเส้นผมนั้นเป็นผมของมนุษย์จริง ๆ แต่ก็ยังไม่สามารถอธิบายได้ว่าทำไมมันถึงงอกยาวขึ้นได้เองบนหัวของตุ๊กตา บางทฤษฎีก็เสนอว่าอาจจะมีปัจจัยทางสภาพแวดล้อมบางอย่างในวัด ที่เอื้อต่อการงอกของเส้นผม หรืออาจจะเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เรายังไม่เข้าใจ แต่จนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครสามารถให้คำอธิบายที่ชัดเจน และเป็นที่ยอมรับได้ทั้งหมดเกี่ยวกับผมที่ยาวขึ้นของตุ๊กตาโอคิคุครับ ด้วยความลึกลับและน่าอัศจรรย์ของปรากฏการณ์ผมยาวทำให้เกิดความเชื่อและเรื่องเล่าต่างๆ มากมายเกี่ยวกับตุ๊กตาโอคิคุครับ ความเชื่อที่แพร่หลายที่สุดก็คือ วิญญาณของน้องสาวโอคิคุยังคงอยู่ในตุ๊กตา และผมที่ยาวขึ้นนั้นเป็นสัญลักษณ์ของการเติบโตของเธอ บางคนเชื่อว่าตุ๊กตาโอคิคุมีชีวิตจิตใจ และผมที่ยาวขึ้นก็เป็นเหมือนการแสดงออกถึงความเป็นอยู่ของมัน ชาวบ้านบางคนเชื่อว่าตุ๊กตาโอคิคุมีพลังศักดิ์สิทธิ์ และการที่ผมยาวขึ้นนั้นเป็นเหมือนปาฏิหาริย์ที่แสดงให้เห็นถึงความศักดิ์สิทธิ์ของวัด บางคนก็มองว่าการที่ผมของตุ๊กตายาวขึ้นนั้น อาจจะเป็นคำสาปหรืออาจจะเป็นพรที่นำมาซึ่งความโชคดีให้กับผู้ที่เคารพศรัทธา ไม่ว่าความจริงเบื้องหลังปรากฏการณ์ผมยาวของตุ๊กตาโอคิคุจะเป็นอะไรก็ตาม แต่เรื่องราวของมันก็ยังคงเป็นที่เล่าขานและสร้างความสนใจให้กับผู้คนมากมายครับ ปัจจุบันตุ๊กตาโอคิคุยังคงถูกเก็บรักษาไว้อย่างดีในตู้กระจกภายในวัดมันเนนจิครับ ผู้ที่มาเยี่ยมชมวัดสามารถเข้าไปชมตุ๊กตาโอคิคุได้ แต่จะไม่อนุญาตให้สัมผัสตัวตุ๊กตาครับ ในแต่ละปีทางวัดจะจัดพิธีตัดผมให้กับตุ๊กตาโอคิคุ ซึ่งถือเป็นพิธีกรรมที่สำคัญและศักดิ์สิทธิ์ครับ ผู้คนจำนวนมากจะมาร่วมชมพิธีนี้ด้วยความศรัทธาและความเคารพ เรื่องราวของโอคิคุไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องเล่าผีผีที่น่ากลัวเท่านั้นนะครับ แต่ยังเป็นเรื่องราวที่สะท้อนให้เห็นความผูกพัน ความรักและความเชื่อของผู้คนที่มีต่อสิ่งที่พวกเขาไม่สามารถอธิบายได้ บางทีความลึกลับนี้เองก็เป็นสิ่งที่ทำให้ตำนานของโอคิคุยังคงมีชีวิตชีวาและน่าติดตามมาจนถึงทุกวันนี้ครับ เรื่องราวของตุ๊กตาโอคิคุสอนให้เราได้เห็นถึงความผูกพันที่แข็งแกร่ง ระหว่างคนกับสิ่งของ โดยเฉพาะอย่างยิ่งของเล่นที่เด็กๆรักและผูกพันด้วย บางครั้งความผูกพันนั้นก็อาจจะลึกซึ้งและยาวนานเกินกว่าที่เราจะคาดคิด นอกจากนี้เรื่องราวของโอคิคุยังแสดงให้เห็นถึงความเชื่อและศรัทธาของผู้คนที่มีต่อสิ่งเหนือธรรมชาติ และความพยายามของพวกเขาในการหาคำอธิบายที่วิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ ไม่ว่าคุณจะเชื่อในเรื่องปาฏิหาริย์หรือคำสาปหรือไม่ แต่เรื่องราวของตุ๊กตาโอคิคุก็เป็นอีกหนึ่งตำนานที่น่าสนใจ และชวนให้เราคบคิดถึงความเป็นไปได้ต่างๆ ในโลกที่เราอาศัยอยู่ครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับเรื่องราวของตุ๊กตาโอคิคุ ตุ๊กตาผมยาวแห่งวัดมันเนนจิ หวังว่าเรื่องราวนี้จะสร้างความสนใจและความหลอนแบบญี่ปุ่นกับทุกท่านได้นะครับ ถ้าใครมีโอกาสได้ไปเที่ยวฮอกไกโด ก็อย่าลืมแวะไปเยี่ยมชมวัดมันเนนจิ และตุ๊กตาโอคิคุด้วยตาตัวเองนะครับ แล้วอย่าลืมมาเล่าให้ผมฟังด้วยว่าคุณรู้สึกอย่างไรบ้างสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในเรื่องหลอนตอนหน้ากับ TheGhoster สวัสดีครับ